สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ ม่อนจัดให้นะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะ มาดูลาวพัฒนาเนาะว่าจะมีเลขอะไรบ้างเนาะ รอบที่ผ่านมานะคะ ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนนะคะ เลขไม่ได้เข้าเนาะโอเค เดี๋ยววันนี้จะลองใหม่นะว่า มันจะเป็นยังไงเนาะโอเคค่ะ เด่นงวดนี้นะคะ เด่นงวดนี้ เด่นงวดนี้นะคะ มีหนึ่ง กับเก้านะคะ มีหนึ่งกับเก้าเนาะ ก็จะมีเป็น หนึ่งสาม หนึ่งสี่ หนึ่งห้า เจ็ดหนึ่ง เก้าหก เก้าสี่ เก้าห้า สามห้า และห้าสี่นะคะ เบิ้ลวันนี้นะคะ เบิ้ล ถ้าคิดถ้า เบิ้ลเนาะ ถ้าจะมาอาจจะเป็น เก้าเก้า หรือไม่ก็เป็น ห้าห้าเนาะ โอเค เพราะว่า วันเนี้ยก็เป็นวันวันโกนเนาะ วันโกน วันโกนวันพระถ้าเกิดหวยออกนะคะเพื่อนๆ สังเกตเลยนะ ถ้าเป็นวันโกนวันพระเนี่ย เอ่อเลขไม่ว่าจะเลขไทยเลขลาวอะไรก็แล้วแต่ส่วนมากจะออกมีจะมีเลขคือว่า ห้า แปด มีเก้า มีศูนย์ เลขสี่ตัวเนี้ยยังไงต้องมาเนาะ เดี๋ยววันนี้ลองดูเนาะว่าจะมีเลขทั้งสี่ตัวไหมที่ม่อนบอกเนาะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ถ้าเกิดผิดถูกยังไงนะคะ ม่อนก็ ต้องขอโทษเพื่อนๆทุกคนด้วยนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนนะคะ โชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ